ครอบครัวของตนเนี่ยเคยติดโควิด -19 กันทั้งหมดเลยนะแต่ตรงนี้เราก็คือไม่เคยรู้นะ
เออ เออไม่มีใครรู้เลยเรื่องนี้
ถูกต้องค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยคุณชูศรีเนี่ยหลังจากที่เขาได้หายเป็นโควิด -19 จากการติดเชื้อโควิด -19 เนาะเขาก็เลยออกมาเปิดเผยนะคะว่าเมื่อ4เดือนก่อนเนี่ยที่บ้านของเขาเนี่ยติดโควิด -19 กันทั้งหมดเลยแต่ไม่ได้บอกใครเขาคิดว่าได้รับเชื้อจากการถอดหน้ากากอนามัยขณะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะสำหรับตลกรุ่นใหญ่ชูษี เชิญยิ้มนะคะมีการเปิดใจแบบหมดเปลือกค่ะว่าครั้งนึงเนี่ยก็เคยติดเชื้อโควิด -19 กันทั้งบ้านทั้งลูกชายวัย7ขวบภรรยาแต่เคราะห์ดีค่ะไม่มีใครที่เชื้อลงปอดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมด11วันมีการให้เหตุผลนะคะถึงการที่ไม่ได้บอกใครค่ะเนื่องจากว่าเกรงใจคุณแม่อายุ80จะตกใจแล้วก็ช็อกเอาเป็นช่วงเวลา เดียวกันเลยนะคาบเกี่ยวกับตอนที่น้าค่อมชวนชื่นเนี่ยเสียชีวิตพอดีนะคะทางด้านของคุณชูศรีเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการนะคะโดยมีการพูดถึงค่ะว่าเมื่อ4เดือนก่อนที่เขาติดโควิด -19 เนี่ยคาดว่าออกไปด้านนอกรับประทานอาหารแล้วก็ถอดหน้ากากอนามัยคิดว่าตอนนี้แน่นอนแหละที่เขาน่าจะได้รับเชื้อมานะคะทั้งนี้ค่ะคุณชูศรีก็ยังได้บอกอีกว่ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดเนี่ย11วันก็อย่างที่บอกโชคดีนะที่ไม่มีโรคแทรกซ้อนแล้วก็ไม่มีใครเชื้อลงปอดและณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยหายดีแล้วร่างกายเป็นปกติทุกอย่างนั่นเองนะคะก็ยังไงใครที่ออกไปด้านนอกเห็นไหมแค่ออกไปด้านนอกรับประทานอาหารถอดแมสแค่นี้
อืม
คือติดเชื้อได้รับเชื้อโควิด -19 เลย
ถูกต้องเพราะเราว่าเพราะอย่างที่น้องเฟิร์นพูดเลยครับคือเราไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างใช่แล้วเราไม่รู้ว่าที่ไหนเนี่ยมีคนติดโควิดหรือมีเชื้อโควิดอยู่หรือเปล่า
ค่ะ คือที่ไหนบ้าง ค่ะ
เนาะก็ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเลยแหละเรียกง่ายๆ
อ่ะ ถูกต้องค่ะ